สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนพยางคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะป่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเอาหญ้าลีแพคือเก่าพี่น้อง หญ้าลีแพก็บ่อึดเนาะ แต่ก็เต็มกะต่าแล้วก็สิเมือเนาะ แต่เวลาเฮาไปล้างแล้วมัดก็บ่ได้หลายดอกเนาะ เอาไปต้มนะพี่น้อง หลายอยู่เนาะ แถวห้วยนาข้อยพี่น้อง แล้วก็ออกมาจากบ่อนเก็บหญ้าลีแพแหละพี่น้อง ก็สิเมือเลยเนาะพี่น้องวันนี้ แต่ว่ามาพ้อเห็ดพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย แต่ก็ถ้าตั้งใจหานี่ก็น่าจะได้หลายอยู่เนาะ เพราะช่วงนี้เห็ดปวกตาบออก แต่เห็ดแนวอื่นบ่ออกเนาะ ช่วงนี้มันยัง นี่จ้าทุกคน แนมมาคิดว่าเห็ดผีเบื่อ ดอกเดียวอันนี้บ่เนาะ สองดอกติดกันบ่ หรือว่าดอกเดียว เขาก็บุดินขึ้นมา บ่ได้เลาะหา เลาะหาก็น่าจะได้หลายอยู่ พอดีสิเบิ่งเนาะ มีเท่านี้บ่ วาย ตกใจ ตกใจกิ้งกือ โอ้ มันจักเป็นดอกเดียวกัน แต่มันแยกโตออกจากกันนี่ ดอกมันแตกดอกเดียวกันพี่น้อง แยกโตไป อ้าโต ดอกแข็งๆ เลยพี่น้อง หวานจ่วยๆ เด้นี่ หาเบิ่งอีกสักก่อนเนาะ อันนี้เขาเจ้าขุดเอาฮังต่อตั้งแต่ยามหน้าแล้งว่าหั่นพู้นแหละ จักไผขุดก็บ่ฮู้พี่น้อง ป้าเด้ดอกนะพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเอาจักเทื่อดอกโพนนี่ แต่บ่อนข้อยเคยได้เห็ดปวกตาบแต่กี้ก็บ่อึดโพน แต่ว่ามันต้องย่างลงไปเลาะหานะ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย มันป่าหก ขี้คร้านบุเนาะ สองดอก โอ้ โพนนี่บ่คิดว่าสิออกก็ออกเนาะโพนนี่ บางโพนก็ออก บางโพนก็บ่ออกเด้พี่น้อง มันว่าออกคู่โพนเนาะ โอ้ ขามันพี่น้อง โอ้ ขาเลิกอีหลีตัวนี้ เห็ดปลวกตาบ ดอกใหญ่ๆ ปิ้งกินหอมๆ เบิดแล้วบ่บัดนี้ ใส่เบิดแล้วนะ อันนี้ชนิดดอกอยากขาวๆ เนาะ อีกชนิดหนึ่ง สีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลจักหน่อยอะ แฮงดอกใหญ่คัก ชนิดนั้นเนาะ เห็ดยังบ่ออกพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ได้ตกหลายมื้อ หาก็ตกคืน คืนนี้ก็ตกแฮงอยู่แต่บ่ค่อยดนเนาะ ตกบ่เฮิงปานใดนะ จักว่าสิตกเนาะ นี่ บางหม่องก็มี บางหม่องก็บ่มีเด้ คันหม่องมันมีก็บ่อึดกำอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้าลีแพ พะโล้ออกไฮ่นาแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นหลกหญ้า ย่างผ่าป่าเข้านี่แหละ ข้อยก็ได้ ฝนก็ตกแฮงอยู่ หั้นตกบ่เฮิงเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ หลังจากที่บ่ได้ตกมาแต่โดน อุ้ย ล่ม คันนามีก็บ่ย่าง ข้อยก็ได้ ลัดซื่อพี่น้อง ล่มขี้ตมแล้วบัดนี้ เข้าก็ได้ บ่อนน้ำก็บางๆ ปูกัด บ่อนโนนก็เหลืองเบิด บ่อนโนนขี้ทรายนะมันบ่งาม ขี้ทรายถมมัน ป๊าด ข้าวยามเกี่ยวคือข้าวหมากก้านะพี่น้องแถวนี้ นี่เด้ บ่อนกล้าบ่พอนา เลยบ่ได้ดำ มันบ่ค่อยงามเนี่ย ก็เลยบ่ดำเนาะ กล้าเบิดเนี่ย บ่อนขี้ทรายแหละพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เอางัวเข้ามาหาผูกหญ้าให้กินหญ้า แม่เพิ่นก็หลกหญ้า มาเบิ่งเห็ดบดตามคอนแถวนี้ หัดคือสิบ่ออกดอก บ่แม่นช่วงมันออก มันมักออกตามอันคอนไม้หังเนาะ แหว่แคมนาพี่น้อง เบิ่งตามหัวโพน ย่านว่าพ้อเห็ดปวกตาบอีก หัดบ่อนมันบ่เคยออก มันก็บ่ออกเลย เห็ดก็ได้ มุม คิดว่าเมือปะแล้วยังอยู่บ่ ไปกับบักมุม บักเกอร์บ่ไปนำมื้อนี้ บักเกอร์ขี้คร้านมื้อนี้ แล้วแต่บางมื้อ บางมื้อก็บักมุมขี้คร้าน กะปู กกข้าวแบบนี้แหละพี่น้อง หญ้าก็หลาย บ่ได้ไปหาหม่องอื่นหม่องไกลเนาะพี่น้อง ตามป่าหน่อไม้บ่อึด โพนเห็ดปวกตาบออก เคยเก็บอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้หา ยุงมันหลาย บ่ดุไปแน่มื้อนี้ บ่แม่นมันเน่าบ่ได้บ่ กลิ่นเห็ดปวก หอมเห็ดปวกเน่านี่แหละ คำแถวนี้ค่ะมันเคยออกอยู่เด้อ โอ้ย แม่นอีหลี ข้อยก็บ่ได้มาจอบดอก มันจนเน่าพี่น้อง มันเคยออกอยู่ แต่ว่าบ่ได้มาจอบ พี่น้อง เห็ดปวกตาบพี่น้อง ป๊าด ต้องมีแต่ดอกเฮาพี่สังนี่ หนึ่งดอกนี่ และนี่แบบว่าชนิดดอกใหญ่ๆ นะพี่น้อง ขามัน สองดอกนี่ นอนขึ้นนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง ขาบักใหญ่หนึ่ง สามดอกนี่พี่น้อง เห็ดปวกอันนี้แบบชนิดเป็นสีน้ำตาลนั่นนี่พี่น้องเอ้ย สามดอกใหญ่หนึ่งออกเรียงกันอยู่นี่เนาะ ฮู้อยู่ว่าเห็ดปวกตาบออกหั่น บ่ได้ไปหาจักเทื่อ พูนดอกหนักป๊าดต๊อก ชนิดสีน้ำตาลนี่มันสี่ดอกใหญ่เด้ สี่ดอกพี่น้อง ดอกนี่ก็บักใหญ่ เน่าเบิด ชนิดสีขาวที่ข้อยเก็บกินนี่หา กะใหญ่อยู่ แต่กะบ่ถ่ออันตัวนี้ ตัวนี้ขามันสิใหญ่กว่านะ เอ้ย บักมุมกะตาแพงมื้อนี้ บ่เมือ ผู้เจ้าหาหญ้าลีแพอยู่ก็ยืนท่าอยู่ เบิ่งอันนี้หม่องสุดท้าย อันนี้หม่องแคมนาเนาะ หม่องอื่นเคยเอากะหลายหม่อง บ่ได้ไปเบิ่ง ไม่มีออกแล้วบ่ เน่าแล้วบ่ หรือบ่ได้ออก แต่ละปีมันก็ออกได้นี่ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็สิเมือแล้วเนาะ ไม้ไล่ ไม้ไล่มันยังบ่ออก เดือนหน้าเดือนฮือพุ้นมันมักออก ไม้ไล่ก่อน นี่สิเป็นกอบงกอเดียวเนาะ โอ้ หน่อไม้ ไม้มีแต่อันใหญ่ๆ โอ้ย เข้าฮ่มลมพัดมาเย็นเด้ เมือก่อน มิวกี้ตื่นแล้วบ่จักปาน บ่าวจอนเพิ่นเบิ่ง แม่กับพ่อเพิ่นกะหลกหญ้าแหน่ เอางัวเข้าไปเลี้ยงแหน่เนาะ ตอนนี้ก็มาเที่ยงแล้วพี่น้อง มิวกี้ก็ยังบ่ได้ตื่น บัดนี้ก็สิไปหาล้างหญ้ารีแพแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้สาวพรแหน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง